คุณถามหาปีศาจของแฟรงเกนสไตน์
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ มีเรื่องราวนะครับของหนังกลางแปลงมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็มีภาพประกอบแล้วก็คลิปเล็กน้อยนะครับ ที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นทีมงานบ้านมะขามภาพยนตร์นะครับ ซึ่งผมเองก็ มีโอกาสนะครับ ติดตามทาง Facebook นะครับของหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ ก็เป็นหน่วยอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ทางช่อง รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ ได้นำมารวบรวมไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งช่วงปี สองห้าหกห้า นี้นะครับ เท่าที่ ผมได้สังเกตดูนะครับกระแสหนังกลางแปลงก็ รู้สึกจะมาดีนะครับ ซึ่งสวนทางกับเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับ บางหน่วยก็ มีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงหน่วยนะครับ บางหน่วยก็ ไม่มีการปรับปรุงอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ต้นทุนในแต่ละหน่วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ทีมงานบ้านมะขามภาพยนตร์นะครับ ทางผมเองก็ขอขอบคุณนะครับ ภาพประกอบและก็คลิปนะครับ จากเพจ Facebook บ้านมะขามภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นหน่วยอยู่จังหวัดอะไรนะครับ เพราะว่าในเพจ Facebook ก็มีข้อมูลไม่มากนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ รู้หรือเคยชมผลงานของบ้านมะขามภาพยนตร์นะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ หน่วยหนังหน่วยนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ ซึ่งผมเองก็พยายามหาในหลายกลุ่มหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ก็ ยังไม่มีข้อมูลมากนะครับสำหรับบ้านมะขามภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งเบอร์ได้มาจากที่เขียนไว้บนข้างจอนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทางผมเองก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางนะครับ ให้เจ้าภาพนะครับในเขต จังหวัดต่างๆนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับ ถ้ามีงานการครั้งใดนะครับ ก็เรียกใช้ได้นะครับ บ้านมะขามภาพยนตร์นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง น้อยๆของเราด้วยนะครับ ก็จะ จัดสรรหรือหา หน่วยหนังกลางแปลงครับ แต่ละหน่วยในประเทศไทยนะครับ มารวบรวมไว้ที่นี่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีราวๆสี่ร้อยหน่วยขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ